จะเป็นเมทัลชีท พี ยู หมดเลยนะครับ รวมไปถึงด้านหลังด้วย ในส่วนของบ้านหลังนี้นะครับ จะมีความแตกต่างกันเรื่องของเสียงอย่างชัดเจนนะครับ ด้านหน้าเสียงประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้างคุณผู้ชม ด้านข้างต้องบอกให้เลยว่าในส่วนของท่านเจ้าของบ้านเนี่ยทำการต่อเติมยาวไปถึงด้านหลังเลยคุณผู้ชม ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกเสียงสะท้อนเสียงกล้องเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมาก เนื่องจากผนังของโครงการเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ช่องอากาศเนี่ยจะมีค่อนข้างน้อย ในส่วนของด้านหน้าบ้านผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเสียงจะถูกกระจายออกไปนะครับ จะไม่ได้ถูกเก็บเสียงอยู่นะครับด้านหน้าบ้านจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างบ้านกันคุณผู้ชม ตอนนี้ผมค่อยๆเดินผ่านมาแล้วนะ อันนี้คือแบบไลฟ์แบบสดๆเลยนะ ไม่ไม่ได้ตัดต่อหรืออะไรเลยนะ อยากให้ฟังแบบเสียงเรียวๆเลย สังเกตไหมว่าเสียงจะเริ่มดังขึ้นกว่าหน้าบ้านแล้วนะครับ เนี่ยยิ่งเดินมายิ่งดังเห็นไหมสวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน The Blisz พระรามสองหลังนี้เลยหมู่บ้าน The Blisz พระรามสองนะครับ ต้องบอกว่าหลังนี้ผมเคยมาถ่ายแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเป็นการรีวิวนะครับสำหรับไม้แบบของ Sun of Wood นะที่เป็นไม้แบบพลาสติกนะ ในคลิปนั้นต้องบอกว่าก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนั้นต้องบอกว่าเราใช้ไม้แบบเนี่ยในการขึ้นอาคารโครงสร้างสองชั้นนะครับ ตอนนั้นก็จะมีการติดตั้งไม้แบบให้ดูว่าเราไม้แบบเนี่ยเราใช้ยังไงบ้างนะครับ ไม้แบบเนี่ยสามารถใช้กับเสานะครับ ใช้กับคานนะแล้วก็ใช้กับการเทพื้นของชั้นสองได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยต่อเติมเป็นอาคารสองชั้นที่ด้านหลังนะ ข้างล่างจะเป็นห้องครัว ข้างบนจะเป็นห้องนอนบวกห้องน้ำนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ วันนี้เนี่ยงานใกล้จะเสร็จแล้วแต่ยังไม่เสร็จนะ เนื่องจากเหลือเก็บรายละเอียด แล้วก็การติดตั้งประตูหน้าต่างนะครับ วันนี้โอกาสดีฝนตก เดี๋ยวผมจะพามาฟังเสียงฝนตกนะครับ ว่าวันที่ฝนตกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวดูว่าเสียงฝนตกแล้วมันจะดังไม่ดังเป็นยังไง อยู่ได้จริงใช้งานได้จริงหรือเปล่า ตามมาดูนะครับ เชิญครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ฝนตกค่อนข้างหนักพอสมควรเลยคุณผู้ชม แล้วก็ตรงไมโครโฟนผมเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันจะหล่นเข้าไมโครโฟนผมนะ ผมก็ขออนุญาตเอามือปิดก่อน ต้องบอกว่าหน้าบ้านเนี่ยเป็นหลังคาเมทัลชีทฉนวน PU Foam นะครับ เป็นสไตล์โมเดิร์นที่เราเคยทำกันมาหลายๆหลังเลยนะครับ แต่หลายๆหลังเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสนะที่รู้ว่าฝนตกหรือไม่ตกนะครับ วันนี้เนี่ยเราได้มาดูกันเลยว่าฝนตกเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไงแล้วก็เสียงดังไหมนะครับต้องบอกว่านะครับเมื่อกี้ไม่ไหวจริงเอามือปิดไม่ไหวจริงนะครับ ผมจึงต้องใช้ร่มนะครับ ขออนุญาตใช้ร่มนิดนึงคุณผู้ชมนะ ตอนนี้นะครับฝนเนี่ยตกลงมาเนี่ยหนักพอสมควรแล้วนะครับ และทีนี้วันนี้เนี่ยได้ทดสอบกันเลยนะครับ ว่าเวลาฝนตกแล้วเนี่ยเสียงจะดังหรือเปล่านะครับ หลังนี้ใช้เมทัลชีทฉนวน PU Foam นะ ต้องบอกเลยว่าโดยปกติแล้วเนี่ยฉนวน PU Foam เนี่ยผมเคยทดสอบไปแล้วนะครับที่งานหมู่บ้านสุภาลัยนะครับคลิปนั้นเนี่ยน่าจะประมาณสัก สองสาม ปีแล้วคุณผู้ชมนานพอสมควรเลยนะครับต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยทดสอบไปแล้วแต่ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยดูนะครับถ้ายังไงก็ลองย้อนไปดูคลิปนั้นด้วยแล้วก็มาดูคลิปนี้ด้วยกันนะครับคลิปนี้คุณจะได้ทั้งหลังคาหน้าบ้านหลังคาข้างบ้านแล้วก็ในห้องครัวด้วยแล้วก็ในส่วนของห้องนอนชั้นสองด้วยนะคุณจะได้ทุกมุมเลยนะครับโดยจะใช้วัสดุเดียวกันนั่นก็คือเมทัลชีทฉนวน PU Foam นะครับในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเริ่มตั้งแต่หลังคาหน้าบ้านก่อนว่าเป็นยังไงตามมาครับ หลังคาหน้าบ้านต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าฝนที่ตกลงมาที่หลังคาหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นเม็ดฝนจริงๆนะครับซึ่งต่างจากหลังบ้านหลังบ้านเนี่ยจะเป็นมวลน้ำบวกกับเม็ดฝนถามว่าทำไมถึงเป็นมวลน้ำเนื่องจากตัวอาคารของหลังนี้นะครับจะเป็นตัวอาคารทาวน์โฮมสามชั้นนะสไตล์แบบโมเดิร์นโมเดิร์นก็คือลักษณะของเขาคือ slope ลงหลังนะครับก็สูว่านี่คือหน้าบ้านนะครับหลังคาเขาจะ slope ลงไปข้างหลังนะครับซึ่งหลังคาที่ slope ลงไปข้างหลังตรงนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าจะเป็นการรวบรวมมวลน้ำนะครับมวลน้ำเนี่ยจะไหลเทลงข้างหลังเยอะกว่าข้างหน้าดังนั้นในส่วนของข้างหน้านะครับต้องบอกให้เลยว่าจะเป็นแค่ละอองน้ำฝนเฉยๆถ้ายังไงเนี่ยผมอยากจะให้ดูจากมุมนี้คุณผู้ชม มุมนี้เนี่ยจะเป็นตัวอาคารเลยสังเกตตัวอาคารเพื่อนบ้านรู้เห็นไหมหลังคาของเขาเนี่ยจะ slope ลงไปข้างหลังดังนั้นเนี่ยมวลน้ำเนี่ยจะลงข้างหลังเยอะนะครับในการที่น้ำลงข้างหลังเยอะเนี่ยฝนตกเนี่ยเสียงจะดังมากๆเลยดังนั้นในการซื้อบ้านเนี่ยคุณต้องดูดีๆนะถ้าคุณกังวลเรื่องการต่อเติมหลังบ้านคุณควรซื้อหลังคาที่เป็นจั่วหรือไม่ก็เป็นทรงปั้นหยาก็ได้แต่ถ้าเป็นทรงหมาแหงนแบบนี้นะครับมันมีวิธีแก้อยู่นะครับวิธีแก้เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดู งานที่หลังบ้านนะครับซึ่งจริงแล้วเราฝนตกเนี่ยมันจะดังมากๆเลยถ้าคุณไม่ได้ใช้วิธีของผมนะครับ ในส่วนของตรงนี้คุณสังเกตนะว่ามันจะเป็นเม็ดฝนที่หล่นจากหลังคาลงมานะครับจะไม่มีมวลน้ำจากหลังคาลงมาจะเป็นแค่ฝนจริงๆแต่หลังบ้านเนี่ยจะมีทั้งมวลน้ำที่หล่นใส่หลังคาแล้วหลังคาก็ไหลลงไปที่หลังบ้านแล้วก็จะมีเม็ดฝนลงหลังบ้านอีกก็คือหลังบ้านเนี่ยจะคูณสองเลย ดังนั้นเนี่ยฝนตกเนี่ยถ้าเป็นลักษณะตัวอาคารที่เป็นเพิงหมาแหงนแบบนี้นะครับหรือที่เรียกว่าโมเดิร์นเนี่ยน้ำจะลงข้างหลังเยอะกว่าข้างหน้าดังนั้นข้างหน้าเนี่ยคุณสังเกตเลยนะครับใช้เมทัลชีท PU Foam เสียงจะไม่ค่อยดังมากเห็นเห็นนะเสียงไม่ค่อยดังมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดไมค์นะเดี๋ยวเอาไปจี้ตรงหลังคาเลย แต่คุณผู้ชมดูได้เลยนะครับ นะเสียงก็จะแบบมันก็แบบว่าไม่ได้ดังจนแบบว่า หนวกหูนะครับมันก็เป็นแค่ฝนที่กระทบกับแผ่นเมทัลชีทแต่ด้วยความที่ว่าตรงนี้บุด้วยฉนวน PU Foam นะฉนวน PU Foam เนี่ยจะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มิลนะดังนั้นเนี่ยโอกาสที่เสียงจะลอดผ่านลงมาเนี่ยจะมีน้อยกว่าเมทัลชีทฉนวน พี อี นะครับฉนวน พี อี เนี่ยคือฉนวนที่เป็นลอนฉนวน พี อี เนี่ยจะบางมากๆเลยคุณผู้ชมจะมีความหนาโหต้องบอกว่าอันนั้นยี่สิบห้ามิลใช่ไหมอันนี้น่าจะประมาณห้ามิลเนี่ยนะครับต่างกันเยอะมากเลยประมาณห้าเท่าตัวได้นะครับดังนั้นฉนวน พี อี นะครับ เสียงจะดังกว่าฉนวน พี ยู นะครับใครไม่รู้จักฉนวน พี อี ลองดูตรงนี้ได้เลยฉนวน พี อี จะเป็นลอนนะส่วนฉนวน พี ยู จะเป็นโฟมหนานะครับ ทีนี้บางคนบอกว่า พี ยู ดีกว่าอ่าใช่เลยแต่ พี อี ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ พี อี นะครับต้องบอกให้เลยว่าฉนวนของเขาเนี่ยเป็นฉนวนลอนก็จริงนะครับแต่ดีกว่าที่ไม่ติดฉนวนนะต้องบอกว่าเมทัลชีทเนี่ยถ้าเวลาคุณไปซื้อเนี่ยจะมีแผ่นแบบไม่ติดฉนวนด้วยถ้าไม่ติดฉนวนเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยโอ้โหเสียงดังสุดยอดเลยมันคือสังกะสีดีๆนี่เองนะครับดังนั้นแนะนำนะครับถ้ากังวลเรื่องฝนตกเสียงดังไม่ดังเนี่ยแนะนำใช้เมทัลชีท พี ยู จะช่วยได้เยอะเลยนะครับในส่วนนี้จะเป็นเมทัลชีท พี ยู หมดเลยนะครับรวมไปถึงด้านหลังด้วยในส่วนของบ้านหลังนี้นะครับจะมีความแตกต่างกันเรื่องของเสียงอย่างชัดเจนนะครับด้านหน้าเสียงประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้างคุณผู้ชม ด้านข้างต้องบอกให้เลยว่าในส่วนของท่านเจ้าของบ้านเนี่ยทำการต่อเติมยาวไปถึงด้านหลังเลยคุณผู้ชมในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกเสียงสะท้อนเสียงก้องเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากเนื่องจากผนังของโครงการเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ช่องอากาศเนี่ยจะมีค่อนข้างน้อยดังนั้นเนี่ยเวลาพูดเนี่ยมีโอกาสเสียงที่จะสะท้อนหรือกล้องเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่งผลกระทบต่อความดังของเวลาฝนตกด้วยคุณผู้ชมในส่วนของตรงนี้เนี่ยเสียงจะดังนิดนึงเนื่องจากเสียงที่ตกลงกระทบหลังคาแล้วเนี่ยถูกจำกัดอยู่ในพื้นที่ของตรงนี้ก็คือมันไม่ได้กระจายออกไปมันไม่ได้เปิดโล่งเหมือนด้านหน้าอย่างด้านหน้าเนี่ยสังเกตนะ อ่ารั้วจะค่อนข้างเตี้ยเห็นไหมรั้วจะค่อนข้างเตี้ยตรงนี้จะเปิดโล่งเสียงเนี่ยจะเบากว่าเยอะเลยนะครับผมสังเกตได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังแล้วกัน ในส่วนของด้านหน้าบ้านผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเสียงจะถูกกระจายออกไปนะครับจะไม่ได้ถูกเก็บเสียงอยู่นะครับอ่ะด้านหน้าบ้านเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวไปดูด้านข้างบ้านกันคุณผู้ชม ตอนนี้ผมค่อยๆเดินผ่านมาแล้วนะอันนี้คือแบบไลฟ์แบบสดๆเลยนะไม่ไม่ได้ตัดต่อหรืออะไรเลยนะอยากให้ฟังแบบเสียงเรียวๆเลย สังเกตไหมว่า เสียงจะเริ่มดังขึ้นกว่าหน้าบ้านแล้ว นะครับเนี่ยยิ่งเดินมายิ่งดังเห็นไหม อ่าเห็นไหมอ่า อ่าฟังดูได้เลยนะครับทีนี้ผมอยากจะคุยเรื่องทั้งเรื่องของวัสดุแล้วก็เรื่องของการออกแบบในการดีไซน์ในการต่อเติมด้วยนะครับวัสดุเนี่ยอย่างที่ผมบอกหลังเนี้ยเป็นเมทัลชีท พี ยู Foam เปรียบเทียบกับเมทัลชีท พี อี หรือไม่ใส่ฉนวนต้องบอกงี้นะครับว่าเป็นสาม step แล้วกันสำหรับหลังคาเมทัลชีทคือหนึ่งไม่ใส่ฉนวนเลยเป็นเมทัลชีท pure ๆเลยอันเนี้ยฝนตกแล้วเสียงจะดังมากๆสองคือใส่ฉนวน พี อี นะครับเป็นฉนวนบางขนาดประมาณห้ามิลอันนี้ฝนตกเสียงก็ยังดังอยู่นะครับแต่ถ้าเป็น พี ยู Foam เนี่ยเสียงจะดังประมาณนี้แหละนะครับมันไม่ได้ดังจนแบบหนวกหูจนเกินไปแต่ในส่วนของพื้นที่ในการต่อเติมยังก็เป็นตัวแปรหลักนะครับในการที่จะทำให้เสียงเนี่ยดังหรือไม่ดังอย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเสียงจะค่อนข้างดังนิดนึงคุณผู้ชมต้องบอกว่าเสียงมันจะก้องอย่างที่ผมบอกนะครับมันไม่มีการถ่ายเทของอากาศนะครับในส่วนของตรงนี้ถ้าจะแก้ให้หายเลยก็คือผมแนะนำก็คือทำฝ้านะครับเมทัลชีทพวกนี้นะครับบางคนเนี่ยยังไม่ทราบว่าเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับในการทำฝ้าเนี่ยฝ้าก็จะมีฝ้าหลายแบบไม่ว่าจะเป็นฝ้าฉาบเรียบหรือเป็นฝ้าระแนงนะครับในส่วนของตรงนี้ถ้าผมแนะนำนะทำเป็นฝ้าระแนง เสียงจะแทบไม่ได้ยินเลยผมกล้าการันตีเลยเสียงแทบไม่ได้ยินเลยถ้าเป็นฝ้าระแนงนะครับอาจจะได้ยินเสียงฝนที่ตกใส่พื้นแต่ฝนที่ตกใส่หลังคาเนี่ยไม่ได้ยินแน่นอนดังนั้นเนี่ยถ้าใครกังวลเรื่องเสียงแนะนำใส่เป็นเมทัลชีทบวกฝ้าระแนงจะดีที่สุดนะครับอย่างงานเมทัลชีทฝ้าระแนงเนี่ยเราก็มีการทำไปแล้วหลายหลังนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นร้อยๆหลังนะครับดังนั้นคุณสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้เลยว่าเมทัลชีทฝ้าระแนงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะในส่วนของตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกถ้า มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเสียงก้องหรือไม่ได้มีพื้นที่เปิดโล่งนะครับใส่เมทัลชีทฝ้าระแนงจะช่วยเรื่องของเสียงเวลาฝนตกได้เป็นอย่างดีเลยนะโอเคคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับพื้นที่โซนตรงนี้นะครับแต่ต้องก่อนแต่แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้แบบแยกส่วนอีกทีนึงนะพื้นที่ตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยคือในส่วนของโครงสร้างด้านล่างนะครับลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ ไอ สิบแปด นะซึ่งในความลึกเนี่ยเสาเข็มจะยาวเท่ากับตัวบ้านเลยดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ไม่มีโอกาสทรุดเลยนะครับและพื้นที่ตรงนี้สามารถสต็อกสินค้าได้ด้วยสามารถวางสินค้าหนักๆได้หมดเลยนะครับบางท่านบอกว่าถ้าวางตรงนี้แล้วเนี่ยฝนมันสาดนะครับต้องบอกให้เลยว่านี่เลย ฝนนะครับสาดเข้ามาแค่ประมาณตรงนี้ อันนี้คือตกหนักมากเลยนะเมื่อสักครู่เนี่ยฝนตกหนักมากนะครับสาดจากผนังเข้ามาเนี่ยโดยโดยส่วนมากนะมันจะประมาณเมตรหนึ่งไม่เกินนี้หรอกนะครับถ้ามีผนังสูงแบบนี้นะครับตรงนี้จากตรงนี้ประมาณเมตรหนึ่งดังนั้นคุณผู้ชมสังเกตได้เลยว่าถ้าคุณจะคุณจะต่อเติมแบบนี้นะครับคุณได้อากาศถ่ายเทด้วยคุณได้เปิดโล่งด้วยและที่สำคัญก็คือฝนเนี่ยไม่ได้สาดมาถึงตัวบ้านเลยนะตรงนี้แห้งหมดเลยตรงนี้ไม่มีฝนเลยนะครับสังเกตจากพื้นได้เลย ตรงนี้แห้งกริบเลยนะครับในส่วนของตรงนี้คุณสามารถทำเป็นผนังสูงแบบนี้ก็ได้หรือทำเป็นระแนงโป่งก็ได้ถ้าทำเป็นระแนงโป่งเนี่ยฝนมันอาจจะสาดกินเข้ามาอีกนิดนึงนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นแค่ละอองน้ำมันไม่ได้เป็นมวลน้ำนะมันไม่ได้มาแบบเป็นพายุแบบเปียกโชกหรือน้ำท่วมเลยไม่ใช่นะครับเต็มที่มันเป็นแค่ละอองน้ำซึ่งระแนงโป่งแบบนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าเขาเนี่ยช่วยเรื่องของพรางสายตาความสวยงามนะครับที่สำคัญก็คือถ่ายเทอากาศได้ดีมากๆนะครับแต่ข้อเสียของเขาเนี่ยก็มีแค่ไม่กี่อย่างนั่นก็คือเวลาฝนตกละอองฝนมันอาจจะสาดเข้ามาได้ซึ่งละอองฝนเนี่ยมีไม่เยอะเลยคุณผู้ชมดูได้เลยตรงนี้เปียกเต็มก็จริงนะครับใกล้ๆจะเปียกเต็มแต่ตรงนี้เป็นแค่ละอองเป็นเม็ด บางๆเองนะครับไม่ได้เยอะเลยและซึ่งพื้นที่ด้านหลังเนี่ยยิ่งยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เลยนะครับสังเกตได้เลยนะในส่วนของตรงนี้อยากแนะนำแล้วกัน ใครที่ต่อเติมนะครับด้านข้างตัวบ้านเนี่ยผมบอกให้เลยนะทำจบแน่นอนครบจบในที่เดียวเลยก็คือทำกับเรานี่แหละ และปัญหาก็จบด้วยไม่บานปลายด้วยถามว่าทำไมรู้ไหมใครที่ซื้อบ้านทาวน์โฮมนะครับต้องบอกว่าทาวน์โฮมเนี่ยจะเป็นพื้นที่หลังมุมนะครับซะส่วนใหญ่หลังมุมเนี่ยจะมีปัญหานะครับเนื่องจากอะไรรู้ไหมเนื่องจากในส่วนของตัวบ้านตรงนี้ตัวอาคารเนี่ยทั้งแถบเลยนะครับ เขาจะยืนอยู่บนโครงสร้างหรือยืนอยู่บนเสาเข็มดังนั้นเนี่ยตัวบ้านอาจจะไม่ทรุดแต่ด้านข้างตัวบ้านเนี่ยที่เป็นดินเนี่ยนะครับในส่วนของตรงนี้มันจะทรุดพอมันจะทรุดเสร็จเนี่ยมันจะเกิดการต่างระดับกันพื้นตรงนี้มันจะทรุดลงไปนะครับยาวเลยจะทรุดลงไปแต่ตัวอาคารเนี่ยไม่ทรุดเพราะตัวอาคารเนี่ยยืนอยู่บนเสาเข็มยืนอยู่บนคานนะและตรงนี้มันจะเกิดโพรงนะครับมันจะเกิดความแตกต่างและจะเกิดโพรงในส่วนของตัวบ้านตรงนี้นะครับ ตัวบ้านอ่ะมันไม่ได้ทรุดเลยแต่พื้นอ่ะมาดูใกล้ๆนะครับตรงนี้ครับคุณผู้ชมพื้นตรงนี้นะครับมันจะลงไปทั้งแถบเลยจะลงไปทั้งแถบดังนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกให้เลยว่าเมื่อพื้นทรุดแล้วเนี่ยนะครับพื้นมันจะต่ำกว่าตัวบ้านพอต่ำกว่าเสร็จอันดับแรกคุณจะเห็นคานของตัวบ้านก่อนคานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบเซนโดยประมาณนะครับพอผ่านคานลงไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นโพรงแล้วนะครับเพราะว่าคานเนี่ยมันวิ่งวิ่งวิ่งลึกจากตัวอาคารลงไปประมาณสักสี่สิบเซนใช่ไหมถ้าต่ำไปกว่านั้นเนี่ยมันก็จะเป็นโพรงนะครับพวกสัตว์มีพิษพวกงูพวกตัวเงินตัวทองเนี่ยจะมุดไปอยู่ใต้บ้านคุณได้เลยดังนั้นถ้าคุณอยากจบปัญหานะครับคุณทำแบบหลังนี้ได้เลยนะครับก็คือการลงเสาเข็มนะครับ ข้างตัวบ้านหรือรอบตัวบ้านในกรณีบ้านเดี่ยวพอลงเสาเข็มเสร็จนะครับทำการ ทำ footing ทำคานแล้วก็เทพื้นหรือคุณจะจบด้วยปูกระเบื้องแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งดังนั้นเนี่ยพื้นตรงนี้มันไม่มีโอกาสทรุดแล้วมันจบปัญหาเลยฟังผมดีนะพื้นตรงนี้ไม่ทรุดแล้วพอไม่ทรุดเสร็จเป็นยังไงโพรงก็จะไม่เกิดฝั่งนี้ก็เป็นผนังรั้วนะครับพอเป็นผนังรั้วก็จะไม่มีโพรงเหมือนกันพื้นฝั่งนี้ไม่ทรุดฝั่งนี้ก็ไม่ทรุดดังนั้นเนี่ยตรงนี้คุณจะไม่เห็นโพรงอย่างแน่นอนตรงนี้ผมมอบเป็นไอเดียแล้วกันสั้นๆใครที่อยากดูคลิปเต็มๆย้อนไปดูได้นะครับผมอธิบายไว้หลายคลิปแล้วก็หลายหลังมากๆเลยสำหรับปัญหาที่เราเจอกันบ่อยๆนั่นก็คือบ้านเดี่ยวเป็นโพรงรอบบ้านหรือไม่ก็เป็นทาวน์โฮมหลังมุมจะเป็นโพรงรอบบ้านตรงนี้นะครับทีนี้ต่อมาคุณผู้ชมเราไปฟังเรื่องเสียงกันต่อนะครับในส่วนของเสียงเนี่ยผมอยากจะพามาในส่วนของตรงนี้ก็คือห้องครัวนะห้องครัวตรงนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ปกติแล้วนะครับเราจะมีประตูนะครับแต่ตอนนี้นะครับช่างประตูเนี่ยมาติดไม่ทันนะเนื่องจากงานของเราค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมตรงนี้อาจจะรอสัก หนึ่งถึงสอง วันตรงนี้เดี๋ยวเราติดประตูเสร็จแล้วแล้วเราจะเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าก็จะส่งงานให้กับคุณลูกค้าภายในเดือนนี้แน่นอนเลยนะครับก็คือจบเสร็จแน่นอนดังนั้นเนี่ยหลังนี้เสร็จก่อนกำหนดประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนนะลูกค้าก็ค่อนข้าง happy เลยนะครับในส่วนของตรงนี้เราจะใส่ประตูแต่พอใส่ประตูเสร็จเนี่ยเมื่อปิดประตูแล้วเนี่ยเสียงเนี่ยจากด้านนอกตรงนี้มันจะไม่เข้ามาแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าเสียงที่มันยังดังอยู่เนี่ยมันเกิดจากด้านข้างตัวบ้านที่ต่อเติมอย่างนี้แหละนะครับแต่เมื่อคุณปิดประตูไปนะครับคุณจะแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะในส่วนตรงนี้คุณฟังได้เลยเดี๋ยวผมจะเปิดอ่าผมจะยกไมโครโฟนขึ้นไปบนฝ้าให้ดู ตรงนี้คือไม่ได้ยินเลย ไม่มีเสียงฝนเลยถามว่าทำไมไม่ได้ยินเนื่องจากนะครับตัวข้างบนเนี่ยเป็นพื้นคอนกรีตแล้วก็เป็นห้องน้ำกับห้องนอนอยู่ข้างบนตรงนี้ดังนั้นเนี่ยฝนเนี่ยมันไม่ได้ตกใส่ ชั้นล่างนะครับตกใส่หลังคาห้องน้ำกับ หลังคาห้องนอนข้างบนชั้นสองนะดังนั้นหลังคาจะอยู่ข้างบนไปอีกดังนั้นตรงนี้จะไม่ได้ยินเสียงเลยคุณผู้ชมนะครับทีนี้บางคนถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ต่อเติมสองชั้นเนี่ยนะครับโครงสร้างจะแข็งแรงไหมลงด้วยเสาเข็มอะไรขอพูดสั้นๆผ่านคลิปนี้เลยนะครับ หลังนี้นะครับลงเสาเข็มด้วยไมโครไพล์นะและในการต่อเติมสองชั้นตรงนี้เราใช้ระบบโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหมดเลยก็เหมือนกับสร้างบ้านขึ้นมาใหม่อีกหลังหนึ่งอยู่บริเวณหลังบ้านนี่แหละนะครับ เสาที่เราใช้เราใช้เป็นเสาปูนนะไม่เราไม่ได้เป็นเสาเราไม่ได้ใช้เป็นเสาเหล็กกล่องนะครับซึ่งเสาปูนเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้คุณผู้ชมตรงนี้คุณอาจจะเห็นว่าเสาทำไมมันใหญ่จังตรงนี้จะมีเสาด้วยและจะมีช่องชาร์ปด้วยอยู่ด้านในตรงนี้นะครับซึ่งในทางเดียวกันนะครับคุณอาจจะเห็นเสาตรงนี้ด้วยนะครับเสาตรงนี้เนี่ยจะอยู่ด้านหลังเห็นไหมด้านบนอ่ะมาดูทางนี้จะเห็นกว่าตากล้อง ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะตากล้องมาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเห็นมุมเสาอยู่นิดนึงเห็นไหมด้านบนอ่ะประมาณนี้แล้วกันเสาจะมีทั้งหมดสี่มุมนะครับหรือถ้าเห็นได้ชัดเลยก็คือเสาตรงประตูนี่แหละนะครับตรงนี้เนี่ย คือเสาเลยเป็นคอนกรีตนะครับตอนนั้นเนี่ยเราใช้ไม้แบบของสปอนเซอร์ของเราเนี่ยนะครับในการทำเสาอันนี้นะแต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดการทรุดตัวนะมันจะเกิดรอยร้าวตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ยรอยร้าวตรงนี้ทั้งตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเลยนะครับรอยร้าวตรงนี้ดังนั้นตรงนี้ไม่มีทรุดนะครับปึ๊กเลยวันนั้นมาตรวจงานก็ไม่มีรอยร้าวตอนนี้มาตรวจอีกก็ไม่มีรอยร้าวดังนั้นเนี่ยโครงสร้างตรงนี้ปลอดภัยหายห่วงได้นะครับเสาอีกมุมนึงก็จะอยู่มุมนี้อันนี้คือเสา ส่วนตรงนี้เราก่ออิฐผนังมาเพื่อที่จะรับกับประตูนะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก่อนละกันแต่ว่างานตรงนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาเก็บงานให้อีกรอบนึงนะครับก่อนที่จะส่งงานดังนั้นคุณลูกค้าสบายใจได้นะครับก่อนที่คุณลูกค้าจะมาตรวจงานเนี่ยเราจะมีทางโฟร์แมนนะครับมาตรวจ คิว ซี ก่อนแล้วก็พอตรวจ คิว ซี ผ่านหมดคุณลูกค้ามาตรวจ defect อีกรอบนึงคุณลูกค้าจด defect ทั้งหมดเลยเราจะมีกระดาษให้หนึ่งแผ่นนะครับคุณมาจดมาเลยว่ามีทั้งหมดกี่ข้อสมมุติว่ามียี่สิบข้อเราก็จะแก้ให้ยี่สิบข้อในนั้นนะครับดังนั้นการตรวจ defect เราตรวจให้รอบเดียวนะครับยี่สิบข้อเราแก้ให้ยี่สิบข้อทีเดียวจบคือจบเลยนะครับต้องฝากไว้ก่อนนะดังนั้นคุณลูกค้า ไม่ต้องห่วงเลยเราตรวจให้หนึ่งรอบคุณลูกค้าตรวจเองอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ค่อยชำระเงินงวดสุดท้ายนะในส่วนของในส่วนของตรงนี้ลูกค้าสบายใจได้นะครับต่อไปจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะไปฟังเสียงกันดีกว่าว่าห้องนอนที่ติดกับหลังคาเมทัลชีทเนี่ยเสียงดังมากน้อยแค่ไหนตามมาครับ ต้องบอกว่าพื้นตรงนี้นะครับโอ้โหผมชอบมากเลยนะครับเป็นพื้นแบบอ่าแน่นมากนะครับซึ่งเป็นข้างล่างเป็นคอนกรีตแต่ข้างบน top ด้วยไม้นะตรงนี้เป็นในส่วนของชั้นลอยนะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องทำงานของท่านเจ้าของบ้านนะครับและในส่วนของหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นหลังคาเมทัลชีทเลยผมขออนุญาตท่านเจ้าของบ้านด้วยนะขออนุญาตเดินเข้ามาหน่อยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหลังคาเมทัลชีทซึ่งจะเป็นหลังคาหน้าบ้านคุณผู้ชม อ่ะนะครับเป็นหลังคาหน้าบ้านแล้วก็เวลาฝนตกเนี่ยเสียงเนี่ยนะครับมันจะได้ยินทั้งข้างล่างและข้างบนใช่ไหมถ้าข้างบนตรงเนี้ยฝนที่กระทบเนี่ยนะครับ อ่าต้องบอกว่าอย่างอยู่ในห้องเนี้ยเสียงไม่ได้เข้ามาเลยแทบไม่ได้ยินเลยคุณผู้ชม นะครับยิ่งปิดประตูเนี่ยยิ่งไม่ได้ยินเสียงเลยนะนี่ผมปิดประตูให้ เนี่ยตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับแต่อยู่ในห้องนี้คือเงียบสนิทไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับดังนั้นใช้เมทัลชีทเนี่ยอย่าลืมนะคุณไม่ได้อยู่แต่ด้านล่างอย่างเดียวนะคุณต้องอยู่ด้านบนด้วยถ้าฝนตกกระทบแล้วเนี่ยห้องนอนข้างบนเนี่ยอาจจะได้ยินหรือห้องข้างบนอาจจะได้ยินด้วยนะครับตรงนี้ฝากเอาไว้แล้วกันแต่ถ้าใช้เมทัลชีท PU Foam ลดเสียงได้ค่อนข้างเยอะเลยตรงนี้ก็ให้เป็นไอเดียเหมือนกันนะครับ เปิดประตูออกมาคุณผู้ชมต้องบอกว่าด้านหลังของผมตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ ชั้นสองที่มีห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะทีนี้เมื่อผมเดินมาตรงนี้คุณผู้ชมตรงนี้คุณอาจจะได้ยินเสียงแล้วนะครับซึ่งเสียงเนี่ยที่คุณได้ยินเนี่ยมันจะมาด้วยกันสองอย่างก็คือเสียงจากหลังคาด้านบนนะครับซึ่งตรงนี้เราใส่ฝ้าฉาบเรียบเมื่อใส่ฝ้าฉาบเรียบแล้วเนี่ยจะช่วยซอฟเสียงได้ระดับหนึ่งเลยถือว่าดีเลยนะต้องบอกว่าถือถือว่าดีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยให้เป็นความรู้ด้วยนะครับฝ้าฉาบเรียบเนี่ยจะช่วยเรื่องของเวลาฝนที่กระทบกับหลังคาเนี่ยจะช่วยเก็บเสียงได้ดีพอสมควรเลยนะครับในทางเดียวกันนะครับตรงนี้ยังไม่ได้ใส่หน้าต่างคุณผู้ชมอาจจะเลอะเทอะหน่อยนะตรงนี้นะครับเป็นด้านบนนะครับส่วนมากเนี่ยผมไม่ค่อยได้มาถ่ายด้านบนให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของงานหลังคานะงานหลังคาที่เป็นโถงด้านล่างเนี่ยเห็นไหมเรามุงเมทัลชีทสวยเลยไหมยาวไปเลยโอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยนู่นยาวถึงหน้าบ้านเลยโอ้ยไกลมากเลยอะ ทีนี้ บางคนเนี่ยอาจจะถามว่าแล้วแบบนี้เนี่ยเวลาฝนตกนะครับเวลาฝนตกแล้วเนี่ยน้ำโดนหลังคาแล้วเสียงมันจะเข้ามาไหม ต้องบอกเลยว่าเสียงจากด้านนอกเนี่ยแทบไม่ได้ยินเลยนะครับแต่ที่ได้ยินก็คือเสียงจากด้านบนตรงนี้แหละนะครับซึ่งด้านบนตรงนี้ปัญหาของเขานั่นก็คือ น้ำเนี่ย ถ้าเป็นน้ำฝนอย่างเดียวนะเสียงมันไม่ได้ดังมากหรอกแต่ถ้าเป็นน้ำที่ไหลผ่านจากหลังคาบนดาดฟ้าเลยนะครับหลังคาของตัวอาคารที่ผมบอกมันเป็นลักษณะโมเดิร์นอะเนาะน้ำเทลงหลังอย่างเดียวเนี่ยมันมีทั้งมวลน้ำแล้วก็บวกกับฝนด้วยเสียงมันจะดังกว่าปกติคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองฟังดู นะครับ ถ้าคุณต่อเติมหลังบ้านแล้วเนี่ยนะครับแล้วคุณ ได้ยินเสียงฝนตกในวันที่น้ำมันไหลนะมันจะไหลทั้งตัวอาคารแล้วก็ไหลทั้งน้ำฝนเสียงมันจะดังนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยเราพามาดูแบบสดๆเลยอยากให้คุณผู้ชมเข้าใจนะครับอ่าแล้วเดินมาในนี้ด้วย ในนี้เนี่ยนะครับเป็นในส่วนของห้องน้ำซึ่งในส่วนของห้องน้ำเนี่ยผมบอกให้เลยว่านะครับก็ได้ยินเสียงนะ ได้ยินเสียงก้องๆนะครับก้องๆอยู่นะทีนี้บางคนถามว่า แล้วแบบนี้จะแก้ปัญหายังไงนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าเป็นอาคารที่มีความสูงแค่สองชั้นทาวน์โฮมทั่วๆไปเนี่ยหรือบ้านเดี่ยวก็แล้วแต่นะครับบ้านเดี่ยวเนี่ยแทบไม่ได้ยินเสียงเลยเพราะบ้านเดี่ยวหลังคาเขาจะเป็นทรงปั้นหยาหรือเป็นทรงจั่วอะไรประมาณนี้นะครับน้ำมันก็จะเทไปหลังบ้านหน้าบ้านข้างบ้านบ้างนะครับในกรณีบ้านเดี่ยวนะยิ่งทรงปั้นหยายิ่งดีเลยนะครับน้ำจะกระจายไปทั่วทิศทางเลยแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นทาวน์โฮมที่เป็นทรงหมาแหงนหรือทรงโมเดิร์นเนี่ยน้ำจะเทลงหลังถ้าเป็นทาวน์โฮมสองชั้นเนี่ยเสียงจะไม่ค่อยดังมากเนื่องจากตัวน้ำที่มันหยดลงมาเนี่ยนะครับน้ำที่มันไหลลงมาเนี่ยมันไม่ได้สูงจนเกินไปแต่ถ้าเป็นตัวอาคารของหมู่บ้านนี้คุณผู้ชมนะครับถ้าเป็นตัวอาคารของหมู่บ้านนี้นะครับเขามีความสูงเนี่ยสามชั้นครึ่งมันมีชั้นลอยด้วยนะอย่าลืมสามชั้นครึ่งดังนั้นเนี่ยสามชั้นครึ่งเนี่ยมวลน้ำที่ตกลงมากระทบกับแผ่นหลังคาเนี่ยมันจะดังแน่นอนนะครับดังนั้นผมพูดผ่านคลิปนี้เลยนะครับใครที่จะต่อเติมแล้วไม่อยากได้ยินเสียงฝนตกเลยนะไม่อยากได้ยินเสียงฝนตกเลยนะครับผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ย ใส่รางน้ำข้างบนเนี่ยบนดาดฟ้าเลยช่วยได้อันนี้ให้เป็นไอเดียเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบนหลังคาของตัวอาคารนี้ที่เรามุงแผ่นเมทัลชีทแล้วเป็นยังไงบ้างตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นมาอยู่อีกชั้นหนึ่งนะซึ่งจะขึ้นมาดูบนหลังคาคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เนี่ยตอนอยู่ด้านล่างคุณสังเกตนะครับอ่าฝนเนี่ยสาดเข้ามาทางหน้าต่างเนาะที่มันเป็นช่องเปิดที่เรายังไม่ได้ใส่หน้าต่างนะครับซึ่งหน้าต่างเราจะมาใส่พร้อมกับประตูนะในส่วนของตรงนี้นะครับที่พื้นมันเปียกเนี่ยไม่ได้เกิดจากหลังคาที่น้ำมันรั่วนะครับต้องบอกว่างานน้ำรั่วของเราเนี่ยโอ้โหหลังๆนี่แทบไม่เจอเลยนะครับเพราะว่าเราใช้อ่าโน้ตฮาวของบริษัทเนี่ยในการที่จะติดตั้งหลังคาแล้วก็ติดตั้งตัว flashing แบบพิเศษเลยนะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับน้ำแทบไม่รั่วเลยและที่สำคัญก็คือต่อให้น้ำรั่วแล้วก็รับประกันลูกค้าอีกหนึ่งปีเต็มๆเลยนะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเรามีแผนกหลังการขายที่คอย service ลูกค้าแบบเต็มสูบเลยนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยบริษัทเนี่ยทุ่มทุนเลยนะต้องบอกว่างบประมาณต่อเดือนคือหกหลัก up up เลยนะครับเพื่อที่จะเอามา take care service ลูกค้าอันนี้คือเรายอมนะครับเพื่อที่จะให้ผลงานแล้วก็ให้เรื่องของคุณภาพเนี่ยให้ลูกค้าได้สบายใจเลยดังนั้นเนี่ยน้ำรั่วแทบไม่มีเลยเดี๋ยวผมจะพามาดูสูตรนิดนึงคุณผู้ชมต้องบอกว่าเรื่องน้ำรั่วเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากข้างล่างนะมันจะเกิดจากบนหลังคาซะส่วนใหญ่ดังนั้นเนี่ยในส่วนของตรงนี้นะครับผมจะพามาดูตรงนี้ก่อนคุณสังเกตนะว่าด้านนอกตรงนี้เนี่ยมวลน้ำมันใหญ่มากเนี่ยผมจะเอามือลองเนี่ยอันนี้คือมวลน้ำใหญ่มวลน้ำอันนี้ที่มันเป็นเม็ดใหญ่ๆเนี่ยมันไหลมาจากหลังคาที่อยู่บนดาดฟ้าหรือที่อยู่บนตัวอาคารที่ผมบอกแบบเป็นลักษณะโมเดิร์นหรือหมาแหงนเนี่ยมันเทลงหลังมาซะเยอะตอนนี้ฝนเริ่มเบาลงแล้วสังเกตนะว่าฝนมันเบาก็จริงอ่ะฝนข้างนอกอ่ะเป็นเม็ดเล็กๆแต่ฝนที่เม็ดใหญ่เนี่ยมันเป็นฝนที่อยู่กับปลายแผ่นหลังคาด้านบนแล้วมันลงมาตรงนี้พอมันกระทบแผ่นตรงนี้เสียงมันจึงดังกว่าปกตินะครับ ดังนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยอยากให้ใส่รางน้ำไว้บนนู่นแหละเชิงชายดาดฟ้าเนี่ยผมมองที่โอ้โห เดี๋ยวมันจะโดนหน้าเม็ดใหญ่มากคุณผู้ชมเม็ดใหญ่มากดังนั้นเนี่ยแนะนำให้ใส่รางน้ำด้านบนจะช่วย soft เรื่องของเสียงตรงนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูหลังคากันจริงๆอ่ะก็อยากถ่ายให้ดูนะผมขออนุญาตถือกล้องเองแล้วกันนะครับอยากถ่ายให้ดูนะคุณผู้ชมสังเกตนะสุดนู่นน่ะรางน้ำเราเนี่ยใช้เป็นรางน้ำสแตนเลสสั่งพับหมดเลยนะพับแบบพิเศษเลยนะพับเข้ามุมด้วยสังเกตมุมนะเราพับเข้ามุมพับขอบพับ turn บนเหล็กเลยนะเพื่อที่จะนะครับไม่ให้น้ำเนี่ยมันไหลหรือรั่วนะครับเนี่ยเราพับมาถึงมุมนี้มุมนี้แล้วก็พับ turn บนเหล็กหมดเลยเห็นไหม นะครับรางน้ำที่ใช้เราเราคือรางน้ำขนาดแปดนิ้วเลยนะดังนั้นเนี่ยหมดปัญหาเรื่องน้ำล้นรางได้เลยคุณสังเกตรางเรานะเนี่ยไม่มีน้ำล้นรางเลยนะครับสบายๆเลยแล้วก็แผ่นเมทัลชีทเรานี่ก็คือเรียบสวยอย่างดีเลยด้านบนเห็นไหมครับนะและที่สำคัญก็คือมันมีสูตรอยู่ตรงนี้เป็น flashing แต่เอากล้องออกไปไม่ได้เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวกล้องพัง นะไม่ใช่เราไม่อยากบอกนะแต่เห็นใจผมนิดนึงนะครับเดี๋ยวไว้ฝนไม่ตกแล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายดูเดี๋ยวหลังเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายดูอีกรอบหนึ่งตอนที่ส่งงานให้กับลูกค้านะครับอ่ะฝากไว้แล้วกันนะครับต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ผ่านไปห้องครัว นะครับไม่มีน้ำรั่วชั้นล่างนี่ก็ไม่มีนะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกรอบหนึ่งว่าชั้นล่างตรงนี้ไม่มีน้ำรั่วจริงๆตามมาดูครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่เดิมคุณผู้ชมต้องบอกว่าน้ำที่มันเปียกๆตรงนี้ที่คราบดำๆเนี่ยมาจากหน้าต่างตรงนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อโครงสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะไม่มีเลยพื้นพวกนี้เปียกน้ำได้หมดเลยคุณผู้ชมนะครับทีนี้ เราดูจุดน้ำรั่วคือต้องดูจากมุมฝ้า ส่วนมากมันจะรั่วมุมนี้ มุมนี้ให้เดาไว้เลยนะ เป็นการรั่วไหลของ flashing หรือการติดตั้งงานหลังคาที่ไม่ดี มันจะรั่วตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่มีคราบน้ำเลยเนี่ยฝนตกหนักมากเลยเมื่อกี้ ไม่มีรั่วสักหยดเลยคุณผู้ชม ฝั่งตัวบ้านรั่วจากการติดตั้งหลังคา ฝั่ง เขาเรียกว่าอะไร ฝั่งรางน้ำหรือฝั่งที่หลังคามา slope เนี่ย ตรงเนี้ยรางน้ำเราถูกซ่อนอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าตรงเนี้ยรางน้ำมันขนาดเล็กนะครับ น้ำจะล้นราง เพราะว่าระบายไม่ทัน เราใส่รางน้ำขนาดใหญ่ ดังนั้นถ้าน้ำล้นแล้วตรงเนี้ย ต้องท่วมแล้ว ตรงนี้แสดงว่าไม่มีรั่วเลย เมื่อสักครู่ถ่ายจากข้างบนก็เห็นรางน้ำไหมล่ะ ไม่มีน้ำขังเลยเห็นไหมดังนั้นเนี่ยในส่วนของตรงนี้นะครับ เราดูแลให้คุณลูกค้าเป็นอย่างดีเลย หายห่วงสบายใจได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจต่อเติมนะ add ไลน์ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างได้เลย หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด แปด นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมรับชมนะ ในส่วนของตอนที่เราส่งมอบงานด้วยเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านเจ้าของบ้านหลังนี้มากๆเลยนะครับ ที่ เชื่อมั่นมั่นใจแล้วก็ว่าจ้างให้เราดูแลนะครับ แล้วก็หลังจากส่งมอบงานพูดผ่านคลิปนี้เลยเผื่อท่านเจ้าของบ้านดูอยู่ก็รับประกันให้อีกหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทรุดตัวการแตกร้าวหรือน้ำรั่วนะครับ เราดูแลให้หมดเลย กระเบื้องระเบิดอะไรพวกนี้ดูแลให้หมด แต่กระเบื้องระเบิดไม่เคยเจอเลยตั้งแต่ทำมาไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเราใช้ปูนกาวอย่างดีหมดเลยนะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกน้ำรั่วนี่แหละนะครับ ซึ่งเกิดจากการทรุดตัวของเสาเข็ม แต่หลังนี้ลงเสาเข็มไมโครไพล์ไม่ต้องห่วงเลย น้ำรั่วนี้ไม่มีรอยแตกร้าวเราดูแลให้หนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ